สวัสดีครับพี่น้องครับเสาร์นี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับมาอยู่คอกงัวพ่ออูดครับ มื้อนี้พ่ออูดครับมีงัวมาแบ่งปันครับเป็นงัวสาวท้องแรกครับพี่น้องครับ ท้องได้ห้าเดือนครับสมช็อกโกแลตไว้เด้อครับเด้อของแท้ครับตัวนี้ครับ ใบหลอดเพิ่นมีอยู่ครับพี่น้องครับบ่ทันได้เอามาประกอบครับ สูงร้อยสามสิบห้าครับงัวสาวท้องแรกครับนมซีเต้าแข้งขาดีหมดครับพี่น้องครับ เปิดไว้ทึกๆครับพี่น้องครับพ่ออูดครับสองหมื่นสามพันครับพี่น้องครับ ใครสนใจสาวท้องแรกครับ สีแดงแดงครับแดงแดงหน้าหนาครับ ลำโตกระยาวดีครับเพศสีดำครับพ่วงหางดำ โค่นหางใหญ่ดี จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ นี่ครับหน้าตาครับ หูอยู่เด้อครับบ่ดื้อบ่ซนครับ อันนี้เพิ่น เห็นคนแปลกหน้าครับ <laughs> พ่ออูดบ่อยู่ครับ มีแต่สั่งงานไว้ สองหมื่นสามครับพี่น้องครับงัวลำยาวๆครับ นิสัยดีครับบ่ดื้อบ่ซนครับตัวนี้ครับ นมสีเต่างัวสดครับ จีบเล็บขอเท่างามครับประกันทองประกันตำหนิประกันทกถอนครับตัวนี้ครับ สวงบ่สุดบ่จม เพศสีดำปื้อๆครับ กกหางใหญ่ดีครับ สองหมื่นสามครับพี่น้องครับเป็นแต่ซื้อของเพิ่นอยู่เด้ครับ งัวสาวทองแรกครับประกันทองครับ หนังหนาดีขนเรียบดี กีบเล็บคอเท่า พอดีพอดีครับบ่สันบ่ยาวบ่เป๋บ่คีกัน เขาก็พอดีหน้าตาก็งามครับ ของว่าพ่อโออยู่หลังที่ว่าการอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญนี่แหละครับบ้านนาหวานี่แหละครับ สีแดงสดๆสีแดงซ้ำๆลำโตยาวๆครับ บือเรื่องมีงานดีครับอนาคตใหญ่ไปก็นี่หลายอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งว่าสาวนะครับสาวทองแหลกครับอนาคตอาจสิใหญ่ไปก็นี่หลายอยู่ครับ โอ้เขาทาครับตัวนี้ครับเชื่องดีอยู่ครับ สีก็ดีครับ โบดครบเครื่องเลยครับตัวนี้ครับน่าเลี้ยงสุดๆครับ สาวสามครับพี่น้องครับถือของเพิ่นอยู่เด้ครับ นี่ครับบรรยากาศสดๆครับหิมน้องน้ำครับพ่ออูดกสิมีเลี้ยงปลาครับ ปลาเลี้ยงปลาปล่อยเพิ่นนั่นแหละครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อโทรหาพ่ออูดโดยตรงเลยครับ เดี๋ยวบ่าวตึงใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับง่วงงามครับง่วงงามครับนาเลี้ยงครับ สองหมื่นสามได้ง่วสาวทองแรกครับไปเลี้ยง ได้ลูกเป็นซิบก็โตคนแล้วครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาครับ เพราะว่าอนาคตไปอีกไกลครับสดแห้งครับ โอ้ยเพจดำดีโคนหางไงดีครับ ใหญ่เป็นใหญ่ครับโคนหางครับ หางกับสีดำครับ โอ้โกกหางใหญ่ดีครับพี่น้องครับ เพจใหญ่ดีแม่นสมตัวก็ง่ายครับแต่ตัวนี้สม ช็อกโกแลตมากครับที่เดียวติดครับตัวนี้ครับ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับกับ ง่วงพ่ออูดพ่ออูดครับพี่น้องครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับถ่ายทำโดยบ่าวตึ๋งปทุมราชครับพี่น้องครับ เบิ่งครับหน้าตาครับ นาเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวราคานี่ซ้ำนี่แล้วก็ทองน้ำครับ นี่ครับ เอาเอาเริ่มเริ่มสีคุ้นเคยกับบ่าวตึงเลยนะครับทำความคุ้นเคยกันก่อนครับ นอกตั้งดีเจ้าโก้ครับหมอกนอกว่ามันงัวผูครับ แต่ว่าเป็นงัวแม่ครับ ท้องอีกตั้งหากครับ หากสนใจโทรมาครับเดี๋ยวให้พ่ออูดส่งให้ครับส่งฟรีให้ร้อยโลครับ สองหมื่นสามพันครับ คิดว่าขั้นขายกับสีบ่าวตึงนี่เราไปส่งให้เพื่อนครับคิดว่าครับ เพราะว่าเคยใส่บริการกันครับ สนใจโทรมาเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับพี่ป้านาอาครับ ผู้เสียผู้สาวผู้ว่าผู้แพ้วหมู่นั่นนะครับอยากได้งัวเลี้ยงครับ ออกบ้านไม่ใส่หญ้าเต็มครับ อยากได้งัวไปเลี้ยงจักหนึ่งโตครับเพื่อสร้างอนาคตน้ำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับหางัวราคานี่ครับแล้วก็งัวสาวครับทองแรกอย่างดีประกันทองนะครับเด้อ พ่ออูดเพิ่นตรวจทองให้เรียบร้อยครับ แข้งขากับประกันให้ครับทกถอนครับสิบห้ามือครับ ขั้นทกภายในสิบห้ามือสามารถขึ้นได้ครับพี่น้องครับ ผู้ขายรูปบ่เป็นหยังว่าแต่พี่น้อง เอฟ ซี อย่ารูปครับ <laughs> หากสนใจโทรมาเด้อครับเด้องัวเชื่องนิสัยดี สาวทองแรกอยู่ที่ห้าเดือนครับสมพอดีมาอีกตั้งหากครับ ช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ พุ่นนะครับ ลำโตยาวเหยียดครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ สิขอจากลาไปเท่านี้ก่อนครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ